ครับสวัสดีครับทีมงานย่ำค่ำนะวันนี้มารับใช้งานขึ้นบ้านใหม่นะครับ เป็น เครื่องเสียงของเจ้หมูบินนะครับ ก็ ทำบุญกันพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ กินกันพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้มา เจอกับดีเจติ่งนะครับ เขาเป็นดีเจมานานแล้วทางบ้านไม่มีใครรู้นะครับ ต้มตรงว่าจะเป็นคนนี้ แล้วก็จะ เป็นอาหารนะครับอาหาร โต๊ะจีนที่ ทีมงานย่ำค่ำก็รับทำอยู่นะครับ หลานสาวกลับบ้านลูก bye bye
บ๊ายบายตายัง
bye bye
บ๊ายบาย
bye bye
งง
งง
งงแฟดพ่อ
คนไหนหลานตายกมือขึ้น คนเนี้ย ไปนอนไปลูก
บ๊ายบา ย
bye bye ก่อน bye bye ส่งจุบ ส่งจุบ
ไปหาตา
ไม่ไปแล้วกลับบ้านเดี๋ยวตาทำงานก่อน
พ่อ
จับดีๆเดี๋ยวล่วง bye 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 bye
มันมองหน้าหนูแล้วพ่อ
bye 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 เดี๋ยวตาไป ก็นี่นะครับเป็นครัว ป้าควรนะครับป้าควรโต๊ะจีนนะครับ หรือว่า เป็นแฟนทีมงานย่ำค่ำนะ
ถ้าลูกไอ้แก้ว
เปิดเสื้อให้ดูหน่อยที่ทีมงานย่ำค่ำ และ เปิด เสื้อ
ทำไมอ่ะ
นี่ครับทีมงานย่ำค่ำ ก็ วันนี้มีกับข้าว
เปิดนมว่างั้นนะ
หลายอย่าง
เปิดนม
ก็จะมียำสามกรอบนะครับแล้วก็ปลาดุกฟูนะครับ ก็ นี่ครับ ครัวป้าควรหรือว่าทีมงานย่ำค่ำ ก็ รับจ้างทำนะครับโต๊ะจีน เอาละก็ติดต่อกันได้ครับโต๊ะ จีน
รอบนี้สามชาติจัดให้สาวสวยด้านหน้าทุกคนครับผม เยี่ยมมาก เฮ้ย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  เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พี่จิมโยกเลยได้โยกเลย เวลาพี่จิมไม่ใช่คนเดิมอ่ะดีกรีเข้าปากแล้วพี่ดุกดิกดุกดิกไงไม่รู้ ครับดีเจแหมโชว์คาราบาวเลย